สวัสดีครับนี่คือรายการที่เกมเมอร์ทีวีอยู่ในเกมหาอะไรไม่รู้ครับ เกมจิ้ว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 ผมก็เล่นมาก่อนนิดนึงนะครับเลเวล14แล้ว บอกว่ามันขำๆดี ถ้าไม่ตาย โอเคนะครับ อันนี้ของสำหรับเราเอาไปให้เพื่อนผมนะเดี๋ยว part 2ได้เจอกันแน่ part 2เดี๋ยวเราก็โหลดก่อนนะครับ เลือด โอเคครับ ทำ quest ทำ quest อุ้ย ขี้เขียวสวัสดี ลุยตูม หลบหลบหลบ โอ้3 ตัวตัวใหญ่ๆนะ จิ๊บจิ๊บดู โอ้โหผมเล่นผ่านหลายตัวแล้ว ผ่านมาหลายสถานการณ์ ผ่านมาหลายสถานการณ์ บอกว่าผ่านมาหลายสถานการณ์ แหวนเนี่ยอันนี้เราอะ มันจะอะไรได้ จริงแบบ ยิงเล็กหนาวะ ก็เพิ่งตื่นเช้ามาแค่ขี้ตาล้างหน้าแปรงฟันเฮ้ยตายยัง เอ้ย เป่ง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 ตูม เอ้ยมีถ้าไม่ตาย3โอเคนะครับ รู้ ชาสารมา อันนี้เป็นอาชีพแรกอะอันนี้เป็นอาชีพเวทมนต์นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเล่นเป็นอาชีพยังไงบ้าง แต่ตอนนี้ผมขอหลบไปดิจิตอลว่า เอ้ยตู้แม่งเลย ชุด ขามาน ขามาน ขามานตูม อะไรโล่แล้วเนี่ย โอ้พระเจ้านี่มันเยอะจัง ไป ไหน โอเคนะครับ ยิงโอ้โหไปจิโต้อุ้ยโดนแล้วมึง ตายไปตายไป ตายไป เอาสวัสดี สวัสดีพี่สี่เหลี่ยม โอ้ยหลบโรดิโต้ นี่ ทำไรนายทำลายทำลาย โอ้โอ้เยอะเยอะ โอ้ยโอ้ยเยอะเยอะ เอาไว้เพื่อนสวัสดี <laughs> ให้ผมเล่นแบบ โคออฟโอ้ยพึ่งแป๊บนึงโอเคได้ มาแล้ว เอาสวัสดี เอาสวัสดี สวัสดีสวัสดี กดค้างได้นะครับ โย ตูมยังไงหายเลยครับเอาไม่หายไม่หาย มันอยู่นี่นะ ไปป่องก็ เอาน้ำอาบน้ำเหรอ โอเคไปนะไปเลย let's go หาล่าต่อครับ เฮ้ย เฮ้ยยิง ยิง ยิง มิจิเลนเจอร์อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็น ใจเย็นเย็นบอกมึงใจเย็นเย็น ใจเย็นเปล่าไม่ใจเย็นยิงแม่ง เฮ้ย เฮ้ย มัน ยิงอย่างเดียวเลยยิงอย่างเดียวเลย ไอ้ห่า กำใดเคยก่อกำดอนั้นได้จำอะไรไม่รู้ช่างแม่งเลย เดี๋ยวติดเลทนะครับติดเรทนะครับ มา run for your right ไหนแล้ว หมด ตามภารกิจก็อู้อู้อู้ตรงนี้ต้องบวกครับไม่ได้ไม่ได้ มันจะอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้ของมันจะตัวมันก็จะหายดี หัวหน้าเจ้าอยู่ไหนแล้ว ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย เสื้อกากนะครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้ แป๊บนึงนะครับโอเค โอ้ ยอ ใจวง ใจวงเนี่ยลุยใหญ่ลุยใหญ่ของอื่นนะครับ กำ คาม อน นี่คือตำรวจยกมือขึ้น หยุด โอเคโดนหลอยหมดเลย ไม่นายม่วงกำ วันนี้ผมก็มาเก็บ วิวโชว์นะครับว่า คนที่จะไหลแล้วอะไรยังไงนะครับอยู่กับใคร เดี๋ยวผมคลิปหน้าผมจะโคออฟนะครับ อุ้ย ฉีดตรงนี้แล้วตรงนี้มันเป็นระเบิด ไม่เคยเห็นเลย หยุด หยุด หยุดโอ้ยโดนแล้ว อ๋อแต่ผมไม่ตายครับของนี้มันอึดจริงๆอึดจริงๆตายยัง เลย มันตามกูอ่ะ มันตามกูอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกันดั้มกันดั้มเซ็กกันดั้มอ่ะ ฮาเราฮาเรา ฮาเรา อึดมากว่ะ คิดของอะไรอ่ะไม่สีม่วง ไม่เคยเห็นครับ ช่างเลยครับผมไม่รู้ต้องเข้าใจอ่ะอุ้ยตัวอะไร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  ตัวอะไรมันตัวอะไร มาดิ มาดิมาดิ อีห่าลูกตาบ้าเอ้ยอยู่ไหน มันโดนแล้วมันโดนแล้วตามมันยิงยากไม่ใช่ดาบฟัน โอ้พระเจ้าช่วย โอ้พี่ไก่แอน ใจแอนแมนใจแอนแมนโอ้ยเกือบตาย โอ้ต้องลงน้ำครับ ลอย อ้าวคุณฟิวเขาออนแล้วครับ แอบเลยครับผมขอคุยกับโทรต่อหน้าต่อตาเลย โอเคนะครับ
เอ้ยแป๊บนึงนะขอพักสายแป๊บ
ผมช่วย คุณฟิว
พักสายแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ผมโทรหาฟิวนะครับ ตอนนี้เขาพักสายนะครับช่างเถอะครับ อ๋อเขาคุยกับพี่ปื้มมั้งครับ กับพี่ปื้มไอฟิวเขาพี่มันครับ
ฮะ
ถ่ายคลิปอยู่
ฮะ
ถ่ายคลิปเกมจิ้ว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 อ่ะที่ทอมต้องเล่นกัน
เล่นเถอะถ้าจะเล่นเอ้ยทีมโมเตสเอ้าอ๋อทีมโมเตสต้องโหลดใหม่
เอามึงเล่นไม่ได้เหรอ ไอทอมไอฟิวมึงเล่นไม่ได้ทีมันเตสอะ
เปล่ามันลบให้เองเลยเว้ย
หรอ แล้วมึงรออะไรเนี่ย ยอ ลุย ลุย
แคสอยู่เหรอ
เออใช่ มีของโอ้โหไอ้ฟิวมึงเข้ามาดิไอ้มึงลองมึงโหลดมาดิแม่งมันแน่นอน
อยากเล่นทีมโมเตสว่ะ
มึงโหลดอันนี้ก่อนไงมันโหลดเร็วไงแล้วมึงก็มาเล่นแล้วมึงก็โหลดทีมันเตสไง โอเควะล่ะ
เอาดิ
เออมึงโหลดเกมนั้นก่อนแล้วมึงก็เข้ามาเล่นแล้วมึงก็โหลด ทีมันเตสไปเลยนั่นแหละ มึงมาถ้าไปตายกูเออ อันนี้หัวกะโหลกไม่รู้ทำอะไรได้นะครับ ผมยังไม่เชี่ยวชาญในเกมนี้แต่ผมเลเวลโคตรเทพครับ
ไวมากป่ะอ่ำ
อะไรไว
โอ้โห
อุ้ยอย่าลุม
ไม่โหลดไวเวอร์
โดนโดนโดนอย่า ลุย หยุดนะเกมนี้มันฟรีนะครับมันโหลดใน Steam ได้นะครับอุ้ยมีของเยอะ โอ้ยแม่ง drop ของเยอะจังวะ ช่างเลยครับ ไม่มีประโยชน์อะไร
มึงนะผมขอขายการ์ดแป๊บนึงนะครับ
โอ้ทำอะไรไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องเท่าไหร่เอาไว้ต้องไหมครับ
0.
โยยิง
ราคานี้
ปิ้ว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 
ครับ
โย ลุย
ขายการ์ด
ตูม
พอดีกว่ามีครับ
โย มีแล้วบ้างไม่มีเลยเลย แล้วใครมาแจมกูเนี่ยโอ้ของกากจังกำ
ไป
เอ้ยให้ของก่อน เอา มาเอาของดิ
โหลดเสร็จแล้วนะ
เราไม่ของนาย
เฮ้ยมันโหลดไวไปบ้าง
อุ้ย เออแล้วนึงขอแป๊บนึง ไม่เอาใช่ปะ ได้
ขายทิ้ง
ให้ฟิวดีกว่า
เฮ้ยอ้ำมันโหลดไวไปว่ะ
อะไรไวเออมันก็ไวอยู่แล้ว
ไวสุด
มึงต้องกดตัว play ก่อนแล้วมึงก็สร้าง chapter สร้างตัวละคร เดี๋ยวกูถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิปก่อน
เฮ้ยรอก่อนดีรอก่อนดี
แม่งถ่ายตั้งนานแล้วด้วยซ้ำไหมฮะ
เอาเหรอ
มึงจะมาโทรมาตอนเกือบจะจบแล้ว
โอเค
เออ
แล้วก็อะไรวะเนี่ย
เอ้ยถ้าไม่ตายสามเดี๋ยวเก็บให้ฟิวดีกว่า
เฮ้ยอ้ำมันมี อะไรสักอย่างเนี่ยให้มัน
เอาเดี๋ยวมันนึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวให้กูถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวให้มึงให้แชร์เดี๋ยวมึงแชร์ เอาไป เลเซอร์อัดเจตแมนโอ้โหของกูเต็มละกำ
ใส่แล้วมั้งเนี่ย ใส่แล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยมีสายอะไรมั่ง
มึงต้องมึงต้องเล่นมึงต้องเล่นก่อนอะเออ
เฮ้ยอย่าพึ่งดิ
เฮ้ยเกิดให้มาให้มันเลเวล16ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะจบคลิปเลย
ขอจบ มันเปอร์เซ็นต์
ไปเอาไปเอาไป เอาไปเอาไปเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ ของดีนี่หว่า
อะไรมี
ยิงแม่ง
MM ดีๆเนี่ย
เอาไปเอาแป๊บนึงแป๊บนึง ขอแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เก็บเวลก่อนอย่า แม่งยังไม่ level up ทีวะเออ เย้ level up แล้ว โอเคนะครับ กลับเมืองก่อน ปึ๊บโอเคถึงแล้ว มันก็มีขายของแถวๆเมืองมันก็จะขายของอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ยิงมั่วเลย
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หัวใจครับ
มาดูหนูนอน
ผมขอจบ เพียงแค่นี้ครับอย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ